เฮ้ยมิดนายเป็นไรไปอ่ะ อ๋ออกหักมาเหรอ
ฟังออกได้ไงวะ
แล้วอยากหายไหมอะ
ทำไงอะ
เฮ้ยเรามีงานว่ะจะทำให้นายลืมการอกหักครั้งนี้เลยว่ะเพื่อน
มันใช่เวลาไหมเนี่ย
มันใช่ที่สุดเลยเพราะมันคืองานจองก่อนได้ก่อนไม่จองตอนนี้แล้วจะไปตอนไหนล่ะเพื่อน เพราะภายในงานมี จองในงานรับเสื้อยืดมิตซูสุดเก๋
โห
รถเก่าเพิ่มค่ารับซื้อรับเทิร์น
โห
พาเพื่อนมาจองรับ 3,000 บาท
โห
รับ iPhone 12
โห
ฉลองครบรอบ 60 ปีรับทอง 60 บาท
โว้ มาไปกัน
อ้าวไม่ร้องต่อแล้วเหรอ
เอาไว้ก่อนก็บอกว่าจองก่อนได้ก่อนไง
เออไปก็ไป
เออก็ไปดิ